ข่าวด่วนพายุโซนร้อนลูกที่ ยี่สิบ ก่อตัว เส้นทางปรับใหม่ล่าสุด คาดเคลื่อนผ่านฟิลิปปินส์บริเวณเกาะลูซอน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิริพรลูกพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคมในช่วงเย็น คืนนี้มินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนักถึงหนักมากจากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยา เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคและแนวโน้มฝนและอากาศหนาวเย็น ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ในด้านของปัจจัยของฝนที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก และมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และจะแผ่ปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างต่อไป ดังนั้นนะครับ จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ลมแรง และมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคกลาง และภาคใต้ตอนบน ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งแจ้งเตือนในทุกวันก็ไม่เว้นที่จะเกิดเหตุการณ์ฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักจนทำให้เกิด ฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายเกิดขึ้น ที่บริเวณพื้นที่มาบตาพุดนะครับ คลิปภาพที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ เป็นคลิปภาพน้ำท่วม บริเวณพื้นที่มาบตาพุดจังหวัดระยอง น้ำมาอย่างรวดเร็วและแรงนะครับ กระแสน้ำไหลเชี่ยวกราก หลังฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้น้ำไหลท่วมตลาด และตรอกซอกซอยต่างๆ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณลำไพหงทอง นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวัง ในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนแล้ว บริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ นอกจากฝนฟ้าคะนองแล้วนะครับ สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ส่วนพายุนะครับ โซนร้อนจ่ามี ที่ปกคลุมด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ คาดว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม ผู้ที่จะเดินทางไปฟิลิปปินส์ ขอให้ตรวจสอบเส้นทางก่อนการออกเดินทางนะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาเผย ในการอัปเดตสถานการณ์เส้นทางพายุหมุนเขตร้อน ในมหาสมุทรแปซิฟิก ล่าสุดในวันนี้ พายุโซนร้อนจ่ามี มีศูนย์กลางอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก เฉียงไปทางเหนือ ซึ่งพายุลูกนี้ยังอยู่ห่างไกลจากประเทศไทยมากนะครับ คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม หลังจากนั้น จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน และจะเคลื่อนไปทางทิศตะวันตก เข้าใกล้ทางตอนใต้ของเกาะไหหลำ และชายฝั่งประเทศเวียดนาม ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เมื่อพายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม อาจจะมีผลกระทบทางตะวันออกของภาคอีสานได้ โดยอาจจะมีลมแรง ส่วนฝนยังมีเกิดขึ้นได้ ด้านตะวันออกของภาคอีสาน ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร และยโสธร เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ซึ่งอยู่ด้านหน้าของตัวพายุ อย่างไรก็ตาม คาดว่าพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลง เมื่อเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนาม และจะเคลื่อนตัวอยู่บริเวณพื้นที่ ใกล้กับชายฝั่งเวียดนาม และมีทิศทางกลับไปในทะเลจีนใต้ต่อนะครับ โดยจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย แต่ยังคงต้องติดตามทิศทางและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเตือนผู้ที่จะเดินทางไปประเทศฟิลิปปินส์ควรตรวจสอบเส้นทางก่อนการออกเดินทาง ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากผอ.สมควรต้นจาน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในวันนี้ด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้พื้นที่สีเหลือง เฝ้าระวังบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครปฐม และสมุทรสงคราม ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักมากสีแดงจากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์ แจ้งเตือนจังหวัดแม่ฮ่องสอน กาญจนบุรี ราชบุรี ระยอง ชุมพร กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลืองเฝ้าระวังฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง อุดรธานี หนองบัวลำภู ขอนแก่น และนครราชสีมา ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีฟ้าเฝ้าระวังฝนตกหนักบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ขอนแก่น กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรและระนอง ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนในขณะนี้นะครับ และจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างต่อไป ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางทางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ จึงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ลมกระโชกแรง และมีฝนเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออก และมีฝนตกหนักบริเวณภาคกลาง และภาคใต้ตอนบน ขอให้ดูแลขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน อันหนึ่งพายุโซนร้อนจ่ามี ได้ปกคลุมด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ คาดว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม ผู้ที่จะเดินทางไปฟิลิปปินส์ ขอให้ตรวจสอบเส้นทางก่อนการออกเดินทางนะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก และสุโขทัย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ลมกระโชกแรง จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ฝนตกหนักบริเวณอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบส่วนมากบริเวณชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมมันจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ